ข้อหนึ่งร้อย กิจกรรมใดของมนุษย์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสมบัติตามธรรมชาติของหยาดน้ำฟ้าหรือ precipitation กอไก่ การลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ขอไข่ การทำเหมืองแร่ประเภทต่างๆ คอควาย การขุดและสูบน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ งองู การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในโรงไฟฟ้า และจอจาน การสร้างเขื่อนขนาดใหญ่และอ่างเก็บน้ำ ข้อนี้ครับ หยาดน้ำฟ้าหรือ precipitation ก็คือพวกฝน ลูกเห็บ หิมะ หรือสิ่งอื่นๆที่เป็นน้ำตกลงมาในตกลงมาจากฟ้าไม่ว่าจะเป็นสถานะของแข็งหรือของเหลวก็ตามนะครับ สมคุณสมบัติเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้ามาพิจารณาตัวเลือกครับ การลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ข้อนี้ครับไม่ได้ทำให้คุณสมบัติของหยาดน้ำฟ้าเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อวงจรวัฏจักรน้ำในด้านอื่นๆ เช่นเกี่ยวกับการการอุ้มน้ำของผืนป่า ภาวะน้ำท่วมหรือน้ำแล้งที่อาจจะมีความรุนแรงมากขึ้น เนื่องจากไม่มีป่าไม้มาคอยดูดซับน้ำให้เรานะครับ ข้อขอไข่การทำเหมืองแร่ประเภทต่างๆ การทำเหมืองแร่เนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัฏจักรน้ำนะครับ คือการทำเหมืองแร่ก็แค่ขุดลงไปใต้ดินลึกๆนะครับ การขุดและสูบน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของหยาดน้ำฟ้าเลยนะครับ เพราะว่าการขุดและสูบน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ เป็นการนำน้ำใต้ดินขึ้นมา ไม่ได้มีผลต่อคุณสมบัติของหยาดน้ำฟ้า แต่อาจจะมีผลในเรื่องของการที่อาจจะทำให้แผ่นดินยุบตัวได้นะครับ เนื่องจากว่าจากชั้นใต้ดินที่เคยมีน้ำช่วยคอยช่วยรองรับน้ำหนักของดินอยู่เนี่ยก็ไม่มีทำให้ดินมันยุบตัวและพังทลายลงไปได้ ข้ององูการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในโรงไฟฟ้า การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยทำให้เกิดแก๊สต่างๆโดยเฉพาะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สอื่นๆที่เป็นแก๊สเรือนกระจกเป็นต้นนะครับ ซึ่งตัวแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเมื่อไปรวมกับน้ำในอากาศ ซึ่งเป็นหยาดน้ำฟ้านะครับ จะเป็นน้ำแบบน้ำฝนหรืออะไรก็ตาม ที่เกิดกลายเป็นกรดคาร์บอนิกขึ้นนะครับ ซึ่งจากที่มีค่า พี เอช เป็นกลางนะครับ ก็ทำให้เป็นกรด ก็คือทำให้เกิดฝนกรดนะครับ ข้อนี้ จึงตอบข้ององูนะครับ คือการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในโรงไฟฟ้าทำให้คุณสมบัติตามธรรมชาติของหยาดน้ำฟ้าเปลี่ยนไป โดยคุณสมบัติที่กล่าวถึงนะครับ ก็คือ พี เอช นั่นเอง จากฝนธรรมดากลายเป็นฝนกรด นะครับ ส่วนข้อจอจานการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่และอ่างเก็บน้ำก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของหยาดน้ำฟ้าครับ อาจจะไปแค่รบกวนวัฏจักรหรือเป็นการควบคุมวัฏจักรน้ำ เฉยๆนะครับ ข้อนี้ตอบข้ององูครับ การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเนื่องจากทำให้เกิด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้เกิดฝนกรดนั่นเองครับ